thirteen Terrace นะครับ ผมชอบตรงที่เราเน้นคำว่า teen ด้วย ซึ่งแปลว่าวัยรุ่นด้วยนะฮะผมท็อปนภัสโชติจินดาชัยนะครับ เราเป็นพิอ่ารับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานแถลงข่าววันนี้นะครับ
เรื่องของผมก็ชื่อเรื่องว่าเสียงตามสาย
เสียงตามสาย
ใช่ เป็นเรื่องอ่าเรื่องเกี่ยวกับอ่าอ่าตำนานในโรงเรียนที่มันมีห้องโสตปิดตายที่มันแบบว่ามันจะมีอ่าเสียงตามสายเป็นเพลงคลาสสิก
อืม
ออกมา แล้วก็ทุกครั้งที่มีเพลงนี้ดังขึ้นน่ะจะมีคนในโรงเรียนฆ่าตัวตายหนึ่งคน
โอ้โห
อืม
คือปีหนึ่งมันดังบ่อยไหมพี่
ก็ไม่ <laughs> ดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวดูในเรื่องดูในเรื่องดูในเรื่อง
อ๋อ ซึ่งก็ร่วมงานกับน้องเจมส์แล้วก็น้องพีจากฮอร์โมน
เออใช่
The Next Gen ด้วย
ใช่ครับสองคนนี้จริงๆมันยังไม่รู้ชะตากรรมเลยมันต้องเล่นอะไรบ้าง
<laughs> คือยังไม่รู้บทบาทหน้าที่อะไรทั้งสิ้น
ใช่ก็มายืนยิ้มไปก่อน
ครับผมก็ผมรับบทเป็นนัทในตอนที่มีชื่อว่าคืนแหกกฎครับผม
คืนแหกกฎ
ใช่ครับผมก็
อื ม
ก็ในกลุ่มก็จะมีโรเล็กซ์อยู่ด้วย ซึ่งเป็นนาวเป็นน้องชายผม
อ๋อเล่นเป็นเป็นพี่ชายน้องน้องชายกัน
ใช่ครับผม เหมือนไหม
แล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นครับคืนคืนแหกกฎนี้
ก็เรื่องราวก็มีอยู่ว่าการที่แบบนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาไปทำอะไรแหกกฎที่โรงเรียนตอนกลางคืนทำให้เขาได้พลาดจากน้องชายไป แล้วเขาต้องไปตามหา ซึ่งในโรงเรียนเนี่ยก็มีผีสุดหลอนคอยตามล่าตามล่าเขาอยู่
อืมคือผีคุณยาม
ใช่ครับ
อ๋อ
เรื่องตายตามครับ
ตายตามกันไป
ตายตาม
ตายตกตามกันไปอย่างนี้
ใช่ครับตายตาม
ใครเป็นคนที่คุณต้องเอ่อกำกับครับเนี่ย
คือนักแสดงผมจะหลักๆมีสามคนครับ
นั่นคือ
มีน้องปันปัน
อืม
แล้วก็มีน้องข้าวปั้น แล้วก็มีน้องสมายครับ
อ่า อ๋อ ซึ่งมันอืมก็เป็นเหมือนกับว่าการรวมสาม generation เลยนะ ปันปันนี่ก็เป็นนักแสดงที่มีฝีมืออยู่แล้ว ส่วนเขาปั้นเนี่ยก็เป็นคนที่มาจากเอ่อฮอร์โมน
ครับ
The Next Gen
ใช่ครับ
ส่วนน้องสมายเนี่ยก็มาจาก The Star
อ่ะถูกต้องครับ
โอ้โหทำงานกับสามคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สนุกมากเลยครับ คือทั้งสามคนก็จะมีมีพรสวรรค์แล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆในการแสดงมาเสนอผมตลอดอยู่แล้วครับ ผมก็สบายผมก็แค่แบบอ่ะเล่นมาเล่นมาผมก็เลือกไป
อืม
ชิลเลยครับ
<laughs> คือ
ฮะ
เอ๊ะตกลงนี่เขาอ๋อมันสบายคุณนี่
ครับ ใช่ครับผม ผมนั่งยิ้มอยู่หน้ามอนิเตอร์ผมก็อ่ะเอ้ยดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
วนิดาก็เป็นเรื่องที่คือมันมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งที่มันมีตำนานว่าเคยมีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งเขาโดนฆ่าตัดคอ
ครับ ครับ
อย่างอย่างโหดร้ายอะไรเงี้ยในโรงเรียนแล้วก็ฝนก็มาเจอกับผีตัวนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องต้องผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปให้ได้
ครับ อืม
ก็คือในเรื่องเนี่ยเราสามคนจะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ คือเราเนี่ยก็ชอบแกล้งกันไปแกล้งกันมา จนมีวันหนึงเนี่ยอ่าเขาก็ก็แกล้งเราแบบแรงเกินไป
อืม
ด้วยความที่เราโมโหเนี่ยเราก็เลยแช่งเขาว่าขอให้เขาเนี่ยรถรถรถชนตาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ตายจริง ๆ ครับ
เอาคุณ spoil หมดเลยดิ
ไม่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 เรื่องไม่อยู่ที่ตาคือตัวอย่างก็มีแล้วไง
อ๋ออ๋อคือมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
ใช่ ครับผม แล้วหลังจากนี้เนี่ยวิญญาณของเพื่อนเนี่ยจะกลับมาหาเรายังไง ก็ต้องติดตามดูครับ
กับตอนที่มีชื่อว่าแช่ง
แช่งครับ
เป็นคราบคราบหนึ่งที่เกิดจาก
จากการที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในโรงเรียนนั้นค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนกับว่าที่เราเห็นใน trailer คือมีคนกระโดดลงมาฆ่าตัวตายคือเป็นคราบเลือดที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อซึ่งซึ่งเหนิงก็รับบทเป็นคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วน้องอัดนะฮะรับบทเป็นใครครับ
ผมรับบทเป็นอ่าลูกพันโลง
<laughs>
เป็นลูกพันโลงครับ
เออ
เป็นเพื่อนคนเดียวของหนึ่งในโรงเรียนครับผม
อ๋อ ก็ต้องดูว่าทั้งสองคนนี้จะพบเจออะไรกับรอยคราบที่เกิดขึ้นบ้างนะครับ
ครับผม
เล่นเรื่องสวยสยองครับ
สวยสยอง
สวยสยองฮะ
ก็คือไปจีบนัตตี้
ใช่ครับก็ผมเล่นเป็นบทเป็นอั๋นซึ่งอั๋นเนี่ยก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่
อ่ะ
popular นะ popular แล้วก็ชอบบริหารเสน่ห์ตัวเองอะไรเงี้ย
อุ้ยเหมือนกับพี่เลยนี่
แล้วแล้วผมเนี่ยก็ไปเจอจะไปเจอฝันฝันนันที่เล่นเป็นฝันก็แบบเหมือนปิ๊งปังแหละเด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักดีอะไรเงี้ยก็เข้าไปจีบเขา
อืม อืม
แต่แบบไปไปมามาไม่ธรรมดา
เฮ้ย ยังไงอะ
บอกไม่ได้
คือเหมือนเขากุมความลับอันหนึ่งเอาไว้ อืม ดีนัตตี้ก็เป็นสาวเสียงดีอยู่แล้วจาก Academy Fantasia ซีซั่นที่ เจ็ด ก็ต้องโหพอมา
ค่ะ
acting ปุ๊บสบายเลย
ใช่
แล้วพี่มาร์ทนัตตี้เก่งมากฮะ
ได้ครับแนตตี้ก็สอนสอนร้องเพลงพี่มาด้วย
<laughs> ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรสอนเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
ผมเล่นเรื่องคืนสีน้ำเงินครับผม
คืนสีน้ำเงิน
ใช่ฮะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเพื่อนสองคนครับเอ่อรู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ แล้วนัดกันมาเจอที่สระว่ายน้ำร้างแห่งหนึ่งฮะแล้วซึ่งสระว่ายน้ำร้างแห่งเนี้ยขึ้นชื่อว่ามีผีที่ดุมาก
ที่ดุมาก แต่ก็ยังไปกัน
ใช่ก็ยังไปกัน ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรก็ต้องไปติดตามดูครับ
เล่นตอนเพื่อนร่วมห้องค่ะอืมแล้วก็เอ่อหนูต้องย้ายมาอยู่คอนโดคนเดียว แล้วก็เจอสิ่งลึกลึกลับ
อืมลึกลับอืมเรื่องเกี่ยวกับแบงค์เนี่ยเป็นคนที่คือผมเป็นเล่นเป็นเพื่อนแบงค์เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่แบบว่าชอบโทรศัพท์ไปแกล้งคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเหมือนเป็นแก๊งมิจฉาชีพไกลๆแต่แบบไม่ได้หลอกเอาเงินอะไรอย่างงี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแบงค์กับแม่เนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์ที่ลึกลับจนทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยเอ่อเกิดต้องมาพบกับอันตราย ซึ่งนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อทำงานพี่กัน พี่กันก็เป็นคนเขียนบทเอ่อ เรื่องคิดถึงวิทยามาก่อนใช่แล้วก็ทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกสามเรื่องที่เราไม่ได้พูดถึงในวันนี้นั่นก็คือเรื่องแอบถ่ายของคุณกันต์ จุฬวัฒน์นะครับ เรื่องปู่โสมของน้องฟรัง แล้วก็อาจินไตยของน้องแพรวา ซึ่งอยากให้เราติดตามกัน สิบสาม เรื่องนี้ครับกับเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนนะฮะสุดท้าย อยากให้แพรวเอออยากให้คลอดีน ฝากพี่ๆสื่อมวลชนเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม ไหนพี่เต๋อผมทำตามใจพี่นะดีดีดี
ติดตามได้ที่ไหนยังไง
เออ
ก็ขอติดฝากติดตามเรื่องนี้เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนทาง Gmm Channel แล้วก็ gth on air ค่ะ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มค่ะ
เรื่องนี้เป็นผู้กำกับครับผมมันคือมันจะมีทั้งหมด สิบสาม ตอนครับอยู่ในโปรเจกต์ที่เรียกว่าเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนครับผมก็เป็นหนึ่งในตอนในหนึ่งใน สิบสาม ของตอนนั้นครับเป็นผู้กำกับครับไม่ได้เล่น คือจริงๆตอนผมมันจะมันจะไม่ได้หลอนแบบน่ากลัวมากนะครับมันจะเป็นคล้ายๆแบบมีความดราม่านิดนึงแต่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าของเพื่อนที่มีผีอยู่ในนั้นนั่นเอง ครับก็ เป็นผู้กำกับก็ก็เหนื่อยแล้วก็เป็นเหนื่อยอีกแบบแปลกๆอะครับยังไม่เคยลองทำพอทำแล้วมันก็ เออก็สนุกดีนะครับมันแบบไม่ต้องเล่นเองโอ้ถ้ามุม comedy เรื่องนี้นะครับคือไม่มีเลยครับ เพราะว่า มันคือเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนเนี่ยฮะมันมันไม่ควรจะมีเฮฮากัน ไม่มีครับไม่มีตอนผมจะมีน้องปันปันครับมีน้องสมายแล้วก็น้องข้าวปั้นครับผมซึ่งทั้งหมดก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ
ก็มามาเล่นตอนสวยสยองครับก็เป็นเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แบบชอบบริหารเสน่ห์แล้วก็วันหนึ่งเขาไปพบกับ กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ธรรมดาครับใช่ก็คือ นัตตี้ใช่ผมว่าทุกบทบาทมันก็มีความแตกต่างอยู่แล้วเราเหมือนมาเริ่มต้นใหม่มาเรียนรู้เขาใหม่แล้วก็หาวิธีการถ่ายทอดให้คนดู ถ่ายทอดความเป็นตัวละครตัวนั้นไปสู่คนดูอะไรเงี้ยครับแต่ก็โชคดีที่เหมือนว่าพอไปเล่นฝากไว้ในกายเธอมันก็เหมือนอาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาช่วยเหลือกันได้อะไรเงี้ยครับก็ก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับน่ากลัวน่ากลัว
ค่ะก็ตื่นเต้นดีค่ะตอนแรกที่รู้ว่าจะได้เล่นค่ะ ใช่ค่ะก็ไม่เคยเล่นซีรีส์แบบแนวผีๆแบบนี้มาก่อนเลยนะคะก็ อ่าเล่นเป็นคนชื่อฝันนะคะที่บอกว่า มีพี่ม้าเนี่ยมาตามจีบค่ะก็ ก็อยากให้เราดูกันค่ะเพราะว่ามันก็เป็น character ที่บอกว่าหนูไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในเรื่องนะครับเล่นอ่าผมเล่นเรื่องตอนแช่งนะครับซึ่งตอนของผมเนี่ยก็จะมีอ่าพี่เบลนะครับแล้วก็ออมนะฮะเป็นเพื่อนด้วยกันสามคนแล้วก็คือเราสนิทกันนะฮะก็เลยหยอกล้อกันไปมาแล้วก็ เกิดโมโหกันขึ้นมาก็เลยแช่งเพื่อนให้โดนรถชนตายแล้วก็เหมือนว่าตายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยความสยองก็จะอยู่จากตรงนี้ครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงเพื่อนจะตามมาหลอกเราจะเอาคืนยังไงก็ติดตามครับ
ทั้งสิบสามเรื่องคือเขียนขึ้นมาใหม่เลยครับแล้วก็ผู้กำกับก็จะมีทั้งหมดสิบ สิบกว่าคนนะครับผมแต่ไม่น่าเกินสิบสามนะครับ
วันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับเวลาสี่ทุ่มก็เวลาเดียวกับฮอร์โมนเลยนะครับก็ทางช่อง Gmm Channel แล้วก็ gth on air ครับก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันได้เลย ครับก็ฝากติดตามข่าวสารเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนได้ที่ ทูไลฟ์ ดอท คอม ครับ